สวัสดีครับ หูฟัง iSuper Evo Buds Gaming Edition ตัวนี้ครับ เป็นหูฟังที่เปิดตัวมาราคาพันต้นๆ ที่ผมคิดว่าตัว Game Mode เนี่ยมันใช้งานได้ดีมากนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ครับผมอยากให้ทุกคนฟังรีวิวนี้ด้วยการใช้หูฟังที่มีสายหรือการใช้ตัวลำโพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อลำโพงด้วยสายต่างๆ หรือว่าการใช้ลำโพงจากตัวโทรศัพท์เองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เป็นระบบไร้สายระบบบลูทูธมันก็จะมี latency มากขึ้นไปครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับพงจะตัดต่อนะครับโดยการให้เสียงมัน delay จากปากของพงประมาณ 100ถึง150 millisec ครับหลายๆคนตอนนี้น่าจะได้เริ่มยินความแปลกๆ หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเสียงมัน delay จากปากพงนะครับเป็นเพราะว่าหูฟัง gaming ตัวนี้ครับมันมี latency ตอนเปิด game mode กับปิด game mode ต่างกันประมาณ 100ถึง150 millisec ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปเป็นเสียงธรรมดาดีกว่านะครับจะได้ฟังได้ลื่นหูมากขึ้นไม่ต้องรู้สึกอึดอัดไม่ต้องรู้สึกแปลกๆนะครับก็อย่างที่บอกครับเหตุผลก็คือหูฟังตัวนี้ครับเปิด Gaming Mode ปิด Gaming Mode มันมี millisec หรือค่า latency ที่ต่างกัน 100ถึง150 millisec ประมาณนี้ครับการทดสอบเนี่ยไม่ได้มีอะไรยากนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกับดูผลทดสอบกันก่อนแล้วค่อยมาดูรีวิวของหูฟังตัวนี้ในเรื่องอื่นๆกันครับการทดสอบไม่ได้มีอะไรยากนะครับพงลองเปิดเกมแล้วก็อัดเสียงที่ได้จากหูฟังตัวนี้แล้วก็เอาเข้าโปรแกรมตัดต่อเพื่อที่จะมานับเฟรมครับแต่ว่าตรงนี้คือพงนับแบบนี้นะครับว่าตอนที่ปืนมันเริ่มขยับจนถึงเสียงที่ออกมาเนี่ยมันห่างกันกี่เฟรมครับ ตอนเปิด Gaming Mode ก็จะต่างกันประมาณ 10 เฟรมนะครับ ส่วนตอนปิด Gaming Mode ตรงนี้เพื่อนๆเห็นกันแล้วนะครับว่าต่างกันประมาณ 14 เฟรมครับ บางทีก็ 13 บางทีก็ 15 นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับ มันจะต่างกันอยู่ประมาณ 3-5 เฟรมครับ พงถ่ายวิดีโอในสเปคไฟล์ 30 เฟรม per second นะครับ หมายความว่า 1 วินาทีเนี่ยเราแบ่งซอยย่อยๆเป็น 1,000 millisec ใช่ไหมครับ ถ้าเอา 30 เฟรมไปหารเนี่ยเฟรมหนึ่งก็จะตกประมาณ 33 วินาที33 millisec นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะต่าง 3-5 เฟรมเนี่ยมันก็คือประมาณ 100ถึง150 millisec นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหูฟังตัวนี้เวลาเอามาเล่นเกมเปิดกับปิดเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนครับ แล้วตอนลองเล่นจริงๆเนี่ยก็รู้สึกได้แบบนั้นนะครับว่าเปิดกับปิดเนี่ยมันได้ผลเห็นผลชัดเจนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอรรถรสถึงความสนุกนะครับ หรือจะเป็นการได้ยินเสียงที่มันทันท่วงทีเวลาที่เราเล่นเกมครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีงบประมาณไม่มากแล้วอยากได้หูฟังที่ไว้เล่นเกมมันๆเนี่ยซื้อตัวนี้ไปเปิด game mode เนี่ยก็น่าจะทำให้เล่นเกมได้สนุกมากๆนะครับต่อมากันที่เรื่องดีไซน์ดีกว่าครับผมว่าเป็นหูฟัง gaming ที่มีดีไซน์สวยงามครับใช้สีเทากับสีฟ้าในการที่จะดีไซน์ออกมาได้สวยงามครับไม่ว่าจะเป็นตอนปิดฝาหรือว่าตอนเปิดฝาเนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีไฟขึ้นมาสวยๆนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเท่มากๆกับราคาพันต้นๆแล้วมันได้ความเท่แบบนี้รวมทั้งตอนที่เปิดฝาออกมาแบบนี้จะเห็นไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับปุ่ม New Pairing นะครับสำหรับเวลาที่เราต้องการ pair กับเครื่องใหม่ก็ใช้ปุ่มตรงนี้กดค้างไว้แล้วก็ pair กับเครื่องใหม่ได้ถือว่าใช้งานได้สะดวกครับคือพงแทบจะไม่มีอะไรติกับหูฟังตัวนี้นะครับโดยเฉพาะการที่ไปพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ยนะครับเรื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่าเขาจูนมาได้ดีมากๆในรีวิวนี้พงคงจะไม่ลงไปถึงสเปคตัวเลขต่างๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแม้ว่าตัวเลขที่เขาเคลมไว้ latency ต่ำที่สุดตอนเล่นเกมอยู่ที่ 45 millisec แต่ตรงนี้พงคงจะไม่ไปวัดด้วยการ test บ้านๆแบบพงนะครับเพราะว่าการที่โรงงานเขาจะทำออกมาเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือที่แม่นยำและเขาก็มีการทดสอบที่เป็นมาตรฐานของเขาครับซึ่งมาตรฐานของเราต่างจากเขาเครื่องมือเราก็ต่างจากเขาครับเพราะฉะนั้นคงจะวัดให้มันได้ตัวเลขแบบเขาเนี่ยมันก็คงจะยากต่อให้วัดได้ตัวเลขแบบเดียวกันแต่ในเมื่อมันเป็นคนละมาตรฐานคนละเครื่องมือก็คงจะเอามาอ้างอิงไม่ได้นะครับส่วนตัวเลขอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องแบตเตอรี่เรื่องขนาดของ driver เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับตอนนี้เราไปคุยกันเรื่องเสียงกันแบบสั้นๆดีกว่านะครับต้องยอมรับว่าคนที่จูนเสียงของหูฟัง iSuper Evo Buds Gaming Edition ตัวนี้จูนเสียงออกมาได้ดีนะครับคือดีทุกย่านเลยแม้ว่ามันจะเป็น color ที่เยอะนะครับเยอะทุกๆความถี่เลยแต่ว่าตอนฟังเนี่ยก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีตัวเบสเนี่ยอาจจะเยอะสักหน่อยนะครับคนที่ไม่ชอบเบสก็คงต้องไปลดเบสลงแต่ถ้าเกิดเป็นคนอายุเยอะๆแบบพงนะครับซึ่งพงอายุตอนนี้ใกล้ๆเลข4แล้วครับเวลาฟังตัวเนี้ยนานๆนะครับสัก15 นาทีเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกอึดอัดเพราะว่านอกจากเสียงมัน color แล้วเนี่ยมันถูกยกในทุกย่านเนี่ยให้สูงครับเพราะฉะนั้นเวลาฟังไปนานๆก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันดีตรงที่เขามีแอปพลิเคชันมาให้นะครับแอปพลิเคชันเนี่ยชื่อว่า iSuper Play นะครับเวลาที่เราเปิดตัวแอปพลิเคชันมาเนี่ยนะครับก็จะสามารถเข้าไปปรับแต่งค่าต่างๆของตัวหูฟังได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปปรับแต่งในเรื่องของ EQ หรือในเรื่องการปรับแต่งของตัวค่าคำสั่งต่างๆว่าเวลาที่เรากดกี่ครั้งแล้วจะเป็นคำสั่งไหนในการใช้งานตัวหูฟังนะครับแล้วก็เวลาที่เราเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวพงลองให้ดูนะครับสิ่งที่พงพูดไปว่าเรื่องเสียงเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูจากกราฟในแอปพลิเคชันนี้ได้ครับเวลาเราเข้าไปที่ EQ นะครับตรงนี้ก็จะมีตัว preset ต่างๆเข้ามาให้เยอะนะครับแบ่งเป็นตัวโซนของ Music กับโซนของ Gaming นะครับแต่ว่าตรงนี้จะเห็นว่าพงปรับอยู่ที่ Smooth ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราไปดูที่ band ต่างๆจะเห็นว่าพงลดลงมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับทำให้เวลาที่ฟังนานๆเนี่ยมันไม่อึดอัดมันผ่อนคลายมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูปกตินะครับอย่าง default เนี่ยมันก็จะราบๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาฟังก็จะรู้แหละครับว่ามันยกขึ้นมาพอสมควรครับมาดูป๊อปนะครับก็จะเห็นว่า Color เยอะเหมือนกัน หรืออย่างตัวเบสเนี่ยก็ยกเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงของ mid กับช่วงเบสนะครับก็คือในช่วงย่านเสียงกลางกับย่านเสียงต่ำเนี่ยก็ถูกยกขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นร็อกเป็น soft พวกนี้นะครับหรือว่าคลาสสิกตรงนี้ถูกยกขึ้นมาเยอะหมดทุกย่านเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวเสียงแบบไหนเนี่ยเข้ามาเล่นได้แล้วถ้าไม่ชอบเนี่ยก็สามารถที่จะปรับออกมาแล้วก็ save เป็น preset ส่วนตัวแบบพงได้ที่พงเขียนว่า smooth เนี่ยแหละครับหรือจริงๆเราอาจจะตั้งออกมาหลายๆอันก็สามารถทำได้ครับคือมันเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ได้มีฟีเจอร์มีอะไรเยอะนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันสามารถทำให้เราปรับจูนเสียงของหูฟังตัวนี้ได้ตามที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ากับราคาแค่พันต้นๆในตอนเปิดตัวเนี่ยยังไม่รวมโค้ดส่วนลดหรือว่าตอนที่มีโปรโมชั่นนะครับผมคิดว่าหูฟังตัวนี้คุ้มค่ามากๆแล้วล่ะครับในราคาประมาณ 1,200 บาท 1,300 บาทถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูลิงก์ด้านล่างนะครับพงทิ้งเอาไว้ให้เข้าไปสั่งซื้อกันได้ง่ายๆก็วิดีโอนี้ขอสั้นๆแล้วกันครับถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ยังไงฝากดูวิดีโอหน้าหรือว่าคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยครับไว้เจอกันสวัสดีครับ